สวัสดีเจ้า ปามาดูต้นเสน่ห์จันทร์นะเจ้า ต้นเสน่ห์จันทร์นี่ถ้าถ้ามีไว้ในบ้านก็ ฟังจื่อนะเจ้าเสน่ห์จันทร์ ทำให้คนฮัก ทำให้มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะเจ้า เป็นไม้ประดับ ที่สวยงาม เป็นไม้ใบนะเจ้า เพิ่งแยกได้สองต้นนะเจ้า ตอนแรกซื้อมาต้นเดียว แต่ค่อยๆแยกนะเจ้า ตอนนี้ได้สองต้นละ เดี๋ยวก็คงจะเพาะพันธุ์ไปเรื่อยๆนะเจ้า คลิปนี้ไว้แต่อี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า